เคล็ดลับผิวหน้าอ่อนวัยลืมไปเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยอายุเท่าไหร่สำหรับใครที่อยากจะมีผิวหน้าที่สวยใสผิวดูอ่อนวัยแบบนี้แล้วก็คลิปนี้บีขอแนะนำให้ทุกคนนะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Kano ชุดนี้เลยค่ะชุดนี้เขาจะมีผลิตภัณฑ์3ตัวด้วยกันค่ะเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Advanced Whitening Lifting Serum ค่ะใช้ปริมาณ 1-2 หยดนะคะบำรุงผิวหน้าของเราเป็นประจำเช้าเย็นทุกวันหลังการล้างหน้านะคะเขามาพร้อมกับสารสกัดเด่นนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลบำรุงผิวของเราด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะจากประเทศฝรั่งเศสที่ผ่านการวิจัยมาแล้วค่ะว่าเป็นสารสกัดที่จะช่วยลดอายุของผิวหน้าของเราให้ดูเด็กลงค่ะและยังช่วยยกกระชับผิวหน้าช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นแล้วก็ดูอิ่มน้ำพร้อมช่วยลดเลือนปัญหาจุดด่างดำปรับผิวหน้าของเราให้สว่างกระจ่างใสมากขึ้นอีกด้วยค่ะและตัวที่2ค่ะ Intensive Whitening Care Cream กระปุกนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะใช้บำรุงผิวหน้าเช้าเย็นเป็นประจำทุกวันเหมือนกันค่ะซึ่งตัวนี้นะคะต้องพูดเลยค่ะว่าเขามาพร้อมกับสารสกัดเด่นนะคะก็คือสารสกัดจากอัลฟาอาร์บูตินซึ่งมีส่วนช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเกิดความเรียบเนียนลดปัญหาฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำค่ะและตัวสุดท้ายค่ะตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะตัวนี้คือ Perfect UV Sunscreen SPF 50 PA 3 บวกค่ะเป็นกันแดดนะคะที่ต้องพูดเลยค่ะว่าเนื้อดีมากๆทาปุ๊บเนียนปั๊บและเนื้อของเขานะคะมาพร้อมกับเนื้อสัมผัสที่บางเบามากๆทาแล้วเกลี่ยง่ายไม่โบ๊ะไม่วอกทาแล้วไม่หนักหน้าด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมนะคะของวิตามิน E ค่ะในการบำรุงผิวหน้าของเราให้สว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงปกป้องผิวของเราจากรังสี UVA และ UVB เรียกได้ว่าจบครบในหลอดเดียวเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีโปรโมชั่นอยากจะมาแนะนำค่ะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มแล้วก็เป็นเซ็ตขายดีมากๆที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะกับชุดนี้เลยค่ะในราคา 2,190 บาทเท่านั้นค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะใครที่สนใจสามารถทักหาแอดมินได้เลยหรืออยากสอบถามก่อนนะคะก็โทรไปได้เลยค่ะที่เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยค่ะ